หลังคาโรงจอดรถแบบนี้เป็นที่นิยมกันอย่างมากๆ หลังคาโรงจอดรถแบบนี้นะครับจะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างมากๆเลย โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแบบโชว์โครงนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นตัวของฝ้าไม้ระแนงนะครับเข้ามาเพิ่มความสวยงามนะครับ สเปคหลังคาหลังนี้นะครับจะใช้เป็นหลังคานะครับเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับแล้วก็บวกด้วยฝ้าไม้ระแนงนะครับโครงสร้างเหล็กนะครับเราจะใช้เป็นเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล ของบริษัทนะครับจะเป็นเหล็กหกคูณสอง turn ด้วยเหล็กสี่คูณสองนะครับจะวิ่งเป็นอาเสรอบนอกนะครับก็คือจะเป็นกรอบของหลังคานะครับอาเสหลังรางน้ำนะครับเราใช้เป็นขนาดสี่คูณสองนะครับตัวจันทันนะครับเราจะใช้เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่งนะครับระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับมาในส่วนของแปนะครับเราจะวิ่งเป็นแปคู่นะครับระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับรางน้ำนะครับจะอยู่ที่ขนาดแปดนิ้วนะครับก็คือจะมาตรฐานของบริษัทเลยแล้วก็บวกด้วยท่อ พี วี ซี ท่อน้ำทิ้งนะครับขนาดสามนิ้วนะครับเสาแผงนะครับเราใช้เป็นเสาแผงขนาดเหล็กสี่คูณสองนะครับแต่ว่าหลังนี้เราใช้เป็นขนาดสี่คูณสี่ สองเส้นนะครับแล้วก็ซอยด้วยเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยห้าเส้นอยู่ด้านในนะครับหลังนี้นะครับเราจะวางเสาเดี่ยวเนี่ยทั้งหมดสี่เสาเลยนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะตั้งเสาเดี่ยวแค่สองเสานะครับเพราะว่าในส่วนนี้นะครับหลังคาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับเราต้องใช้เหล็กเนี่ยค้ำกลางด้วยนะครับเพราะว่าป้องกันหลังคาแอ่นนะครับเสาเดี่ยวนะครับเราจะใช้เป็นขนาดสี่คูณสี่นะครับทั้งหมดสี่ต้นนะครับฐานรากนะครับเราจะใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับหนึ่งหลุมเนี่ยเราเราจะลงทั้งหมดสองต้นนะครับหนึ่งต้นเนี่ยขนาดความยาวจะอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับเราจะลงทั้งหมดหกหลุมนะครับเพื่อรองรับเสาหลังคานะครับมาต่อกันในส่วนของไม้ระแนงนะครับไม้ระแนงนะครับเราจะใช้เป็นขนาดสามนิ้วนะครับก็คือจะเป็นหน้าสามตัดขอบนะครับแล้วก็ปิดด้วยมอบนะครับตกแต่งด้วยมอบนะครับปิดเป็นกรอบนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับไฟนะครับเราจะให้สองแสงนะครับแสงสีขาวกับแสง warm white นะครับสามารถเลือกสีใดสีหนึ่งก็ได้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบหลังคาสไตล์แบบนี้นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้ครับ